โอ้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Kad Manee เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่เรารู้สึก ไม่ดีเลย เพราะว่า อุ๊ยเหี้ยเพราะรู้สึกหิวมากมาก และทีเนี้ยก่อนหน้านี้เราเคยมาที่นี่แล้วก็มากินแบบจิ้มจุ่มอ่ะจำได้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ว่ามันที่ไหนทีนี้ก็เลยไปเห็นใน story ไอ จี เพื่อนก็เลยแบบอ๋อลืมกุญแจรถ เหี้ย เป็นไง เกือบแล้วไหมล่ะ นั่นแหละ ก็เลยแบบไปเห็นใน ไอ จี story เพื่อนก็เลยแบบอ้าว มันคือที่นี่มันคือ Kad Manee เราก็เลยตั้งใจว่าโอเควันหยุดฉันจะมากินจิ้มจุ่มที่นี่ แสดง โอเคเดี๋ยวไปกันมาดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรกินบ้างนะคะทุกคน สามเดือนที่ผ่านมาตอนนั้นมาครั้งแรก ดูดิมีที่นั่งให้กินด้วย แต่เรามาคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวไปหาของกินก่อนแล้วค่อยเลือกที่นั่งเนาะโอเค ของกินเยอะมาก
ไหนดีคะกินนี่กลับบ้าน
ค่ะ กินนี่ค่ะ
ได้
เมนู เอายำขนมจีนอ่ากุ้งกุ้งสดค่ะ
จ๋า
ยำยำขนมจีนกุ้งสดค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเขาติ๊กให้ ตัวกินเดี๋ยวนะปัดปัดอ๋อยำกุ้งสุกกุ้งสดนี่นะคะและ
กุ้งเอากุ้งสดค่ะ
และใส่ปลาร้าไหม
ใส่ค่ะ
แล้วก็กินเผ็ดระดับไหนดีนะ
เอาเผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อยนะคะนั่งรอเขาถึงร้านน้ำปั่นก็ได้นะคะ
อันนี้เรานั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
นั่งได้หมดเลยจ้าตัว
โอเค
ไม่ต้องรับอะไรเนาะ เขาแอบมีท็อปปิ้งด้วยนะไอ้พวกนี้จะชอบหวานนะส่วนยังไงถ้าเป็น
แอบกลัวฝนตกนิดนึง <laughs>
ถ้ามันตกก็นั่งข้างในได้
อ๋อ
หรือไม่ก็
ตก
ร้านเขาจะมีข้างบนอีกอีกร้านนึงผู้ชายตำแหน่งกับร้านร้านเพื่อนเขาเองก็มีตู้ข้างในให้นั่งหรือจะนั่งข้างนอกริมน้ำก็ได้นะคะ
อ๋อ ถ้าสมมติว่านั่งตรงนี้แล้วฝนตกเราย้ายไปนู่นได้ใช่ไหมคะ
ได้สิไปนั่งได้
อ๋อโอเค
โอเค
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสั่งจิ้มจุ่มก่อน ก็จะ มานั่งตรงนี้ เฮ้ยมันสวยมาก แอบอยากถ่ายรูปนิดนึง เฮ้ยมันมีที่นั่งตรงนี้เรานั่งตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอเค
แต่เราก็พยายามมานะฮะอยู่กันแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ ไปกันเรื่อยๆแล้วกัน มีแนะนำเพลงเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ รักกูยังไม่พอปากีสถานนี่มัน
เอาจิ้มจุ่มหน่อยค่ะ จิ้มจุ่มอ่ะ
อันเดียวกับของเสือปะ
ค่ะทานทานนี่ค่ะ อ่า
อ๋อเหรอรักยังอุ้ยยังไม่ได้แกะเลยอะ
เฮ้ยอ๋อชุดละเลย เอา
แล้วอันนี้อันนี้จะเป็นชุดมันนะครับ
ชุดหนึ่งจะมีแบบนี้เหรอคะ
ครับผม อ๋ออันนี้หมายถึงว่าอันนี้เราจะสั่งเพิ่มหรือเปล่าครับ
อ๋อ แต่ว่าหนึ่งชุดจะมีแบบนี้
ใช่ครับผมหนึ่งชุดถ้าจะเอาชุดชุดเล็กจะเป็นแถวๆนี้เลยครับ
อ๋อ
มีชุดกลางมีชุด L มีชุดใหญ่สุดเลยครับ
โอเคเราสั่งไอ้นั่นไปละ เอา เอาชุดนี้แล้วกันค่ะ
ได้ครับผม
หนึ่งชุดค่ะ
นั่งตรงไหนครับ
นั่ง โต๊ะนั้นก็ได้ค่ะ ตรงนั้น
อ๋อริมน้ำนั่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับผม
ได้ที่นั่งแล้ว มันจะชิลไปไหม อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไหม
อ๋อ อยากนั่งพื้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคได้ feel ละส
ขอบคุณนะคะ <laughs>
ิ ค่ะ
ได้ที่นั่งแล้วและ เมนูแรกของเราก็คือ สิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือกุ้งสดนะจ๊ะ มาแล้ว เดี๋ยวรอจิ้มจุ่มก่อน ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ โอเค นึกว่าจะมาไม่ถูกซะแล้วแบบขับรถแบบ <laughs> งงงงกงกงยังไงก็ไม่รู้ พกน้ำมากินด้วย อ่ะ พกหนังสือมาอ่าน <laughs> ดัดจริตแล้วหนึ่ง ไม่มีอะไรแล้ว กะอม บรรยากาศดีมากอะทุกคน แบบ อืม น่ามานั่งกับผู้บ่าว <laughs> โอเค เดี๋ยวระหว่างที่รอหมูจุ่มเราก็จะ ตบแป้งรอ เพราะว่า เราจะถ่ายรูปที่นี่กัน ขอยืมกล้องเป็นกระจกหน่อยนะ ทุกคนแสงมันทำให้เราสวยเว้ย จริงๆ แสงไฟตรงนี้มันทำให้เราแบบ เติมปากก่อนกินหมูจุ่ม ไม่มีอะไรมีความสุขเท่านี้แล้ว จริงๆ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ อันนี้คือ แผนการเที่ยวของเรานะคะทุกคน เวลาที่เราแบบว่าเห็นอะไรที่มันถูกใจหรือว่าอยากไปตรงไหนเงี้ย เราก็จะเขียนไว้ว่าเออเราอยากไปตรงไหน ตอนนี้ก็ที่เขียนไว้อะก็มีแบบไปไปมาแล้วก็มีนะ แบบพวกร้านกาแฟที่แบบเอ่อที่ที่เป็นร้านอินเดียอย่างเงี้ยเราก็ไปมาแล้ว แล้วก็ <coughs> รถไฟนั่งรถไฟไปขุนตาลก็ไปมาแล้ว อันไหนที่ไปมาแล้วก็จะขีดถูกๆออก ก็คือแบบเออไปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลุงมอง อีนี่เป็นบ้าคุยคนเดียว นั่นแหละ อันนี้ยังอ่านไม่จบสักที เปลี่ยนมุมนิดนึง มุมนี้น่าจะดี เฮ้ย ดีมากเลย ทุกคน <laughs> ดูเหมือนเหงานะ จริงๆแล้ว จริงๆเราเราไม่ได้มาคนเดียวนะ เราพาตัวเองมาที่นี่ จะบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาตัวเองมาที่ Kad Manee เชียงใหม่นะคะทุกคน และกำลังจะกินจิ้มจุ่มนะคะทุกคน ก็อยากอวดบรรยากาศแค่นะ เจ๋งๆ Very good โอเค อันเนี้ยเราต้องแบบว่า ถ้าเกิดว่าเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเงี้ย เราก็ต้องแบบรีบโอนจ่ายเงินไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบตหมดไง เออ ก็ต้องแบบเดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบตโทรศัพท์จะหมด เพราะเราจะแบบถ่ายบรรยากาศตลอดเวลา ดีเลยอ่ะ ฝนตก ต้องเก็บของ อืม โอเค อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะ
แค่อยากจะให้เธอได้เจอ
มาคนเดียวเหรอครับวันนี้
Good happy birthday to
ค่ะ ฮะ
มาคนเดียวเหรอครับ
you
อ๋อค่ะ ทำไมถึง
Happy birthday to you นี่เหรอเนี่ยเหรอ
ทำไมถึงถามว่ามาคนเดียวเหรอ คะวันนี้
Birthday
ถามถามถามเล่นๆเฉยๆ
แนนต้องโยโย่แข่งกับพี่แล้วล่ะ
<laughs> คนเดียวค่ะ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to
มีที่ล้างมือไหมคะ
ที่ล้างมือแล้วครับ
you
ต้องไปที่ห้องน้ำครับ
อ๋อ
Happy birthday ลิ้นเป็นอะไรวะเนี่ย Happy birthday Happy birthday to you มา
เอากระดาษเช็ดก็ได้
Happy birthday to you
ไม่เป็นไรเรากินคนเดียว
Happy birthday.
เย้ ได้แล้ว หอม หืมหอมมาก กินกัน จริงๆก็ไม่ได้อยากมากินคนเดียวนะทุกคน แต่แบบว่า เพื่อนก็อยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน ฝนก็ตก น่าสงสาร ระหว่างที่รอฝนหยุดนะคะทุกคน เราก็เรียบร้อย จิ้มจุ่มหมด เราก็ตบท้ายด้วย เฟรนช์ฟรายทอดจ้า <laughs> จินิงจินิงจินิง